สวัสดีค่ะ พบกับรายการร้อยใจไทยค่ะ การพัฒนาโครงการห้วยสมงอันเนื่องมาจากพระราชดำริอาจส่งผลกระทบในหลายประเด็นนะคะ ทางด้านสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อเป็นการแก้ไขและลดผลกระทบที่เกิดขึ้น กรมชลประทานจึงต้องมีการจัดเตรียมแผนปฏิบัติการ ป้องกันแก้ไขและติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อม เพื่อหลีกเลี่ยงให้เกิดผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดค่ะ
เนื่องจากการพัฒนาหรือดำเนินการโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยสมงนั้น ต้องตระหนักถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นทั้งชุมชนและสิ่งแวดล้อมต่างๆ ซึ่งกรมชลประทานก็ได้ตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก จึงมีแผนดำเนินงานเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในเรื่องนี้ให้น้อยที่สุด และทุกครั้งก่อนจะมีการดำเนินโครงการ จึงมีการศึกษาถึงความเหมาะสมในทุกๆด้าน เพื่อการแก้ไขผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม และชุมชนต่างๆ บริเวณรอบๆ โครงการ เพื่อเป็นการวางมาตรการในการแก้ไขปัญหาได้อย่างเหมาะสมค่ะ ทั้งนี้โครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยสมงจะไม่มีผลกระทบรุนแรงต่อสิ่งแวดล้อมต่างๆ อย่างแน่นอน เพราะทางกรมชลประทานมีการศึกษาถึงผลกระทบสิ่งแวดล้อมของอ่างเก็บน้ำห้วยสมง พร้อมทั้งมีการร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง อย่างสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืช พร้อมให้ความร่วมมือถึงการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมค่ะ
ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยได้รับสนับสนุนงบประมาณจากกรมชลประทาน ในการที่จะมาจัด ตั้งหน่วยพิทักษ์ ป่านะครับ เพื่อ ครอบคลุมดูแลไม่ให้มีการเข้ามาใช้ประโยชน์พื้นที่เข้ามาลักลอบตัดไม้ และป้องกันการเข้ามาใช้พื้นที่ ที่นี่ในเรื่องของระบบนิเวศนะครับในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2554 นะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราได้รับงบประมาณจากกปลและทางกรมชลประทาน ในการเข้ามาปลูกเสริมในการฟื้นฟูสภาพป่านะครับในการปลูกไม้สำคัญเสริมเข้าไปในพื้นที่เนี่ยผ่านมาแล้วเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาประมาณ 13,000 ไร่นะครับ ในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงของการบำรุงดูแลแล้วก็ ปลูกต่อเนื่องทุกปีนะครับ
โครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยสมงแห่งนี้ ยังมีพื้นที่บางส่วนที่ตั้งอยู่ในแนวขอบเขตรอยต่อของอุทยานแห่งชาติทับลาน และอุทยานแห่งชาติปางสีดา ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ได้รับการประกาศเป็นแหล่งมรดกโลกทางธรรมชาติ ในปี 2548 กรมชลประทานจึงต้องตระหนักถึงความสำคัญ เพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบจากตรงนี้ โดยการวางมาตรการแก้ไขไม่ให้กระทบกับมรดกโลกอย่างเหมาะสมค่ะ
คุณผู้ชมคะอย่างไรก็ตามนะคะ ผลกระทบที่จะเกิดจะไม่ทำให้สูญเสียความเป็นเอกลักษณ์ของพื้นที่ เพราะการติดตามผลกระทบสิ่งแวดล้อมของทางกรมชลประทาน มีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุดค่ะ กลับมาพบกับรายการร้อยใจไทยได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ